ว้าย เหนียวคอติดมากเลย ประมาณนี้ทุกคนตื่นเช้ามากสวยหน้าสวยตา ตาขึ้นนี่ปะ เอาอัน เทยุ เต็มหรอวะ บ่แดงบ่เขียวเลย จังไดบ่แดงบ่หยัง สาดแต่เมื่อคืนยังบ่เต็มอยู่ทุกคนเลยฮะ อันวิทยุ บ่แดงบ่หยังเป็นจังไดเด้อโอ โอเคปิดไฟ ดำเอ้ยดำตื่นเช้ามากะน่าตึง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 แล้วฮะนะตื่นเช้ามากก็สวดหน้าสวดตาบรรยากาศยามเช้าทุกคนบรรยากาศยามเช้าโอ้อากาศยามเช้าเย็นดีอืมมันเป็นจั่งใดโทรศัพท์ก็ได้บางเทื่อก็ถ่ายแล้วก็ตัดถ้าบ่ตัดบ่ตัดก็แปลกอยู่เออแปลกโทรศัพท์โอ้ยมันเกือบตกกระตูทุกคนเอ้ยตื่นมายามเช้าทักทายสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้ออืมนะประมาณนี้ทุกคนเนาะรู้สึกว่าสิคันๆยุ่งบ่มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเวียกเด้อพอดีเป็นคิวของน้องเขาเนาะเราบ่ได้ไปเปลี่ยนกันพัดกันไปคนละมื้อเดี๋ยวเราไปไหว้บรรยากาศยามเช้าฮึมันบ่ได้เคลียร์หยังอยู่ว่าแม่นอยู่นี่นะถาดอันนี้บักลายนี่ถาดตัวมันนั่นห้องกะลึกกะลึกโอ้ยโอ้ยขี้ฝุ่นฝุ่นเบิ่ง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 อืมฝุ่นคนเลยโอเคโอ้ยหาหม่องว่างโทรศัพท์ก่อนเด้อทุกคนเด้อว่างโทรศัพท์วัดขี้ฝุ่นใต้เอผ้าพรมนะขี้ฝุ่นรองเท้าติดรองเท้าแล้วก็ยุบขึ้นทีละหน่อยสะสมไปเรื่อยก็หลายเองอืมกิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาประมาณนี้ทุกคนทำความสะอาดโอ้ยว่าอยู่เห็นนะมื้อน่ะงงอยู่ว่าน้ำไปไสทีนี่โอ้โหอยู่ในใต้เบาะมื้อนั้นมางงงงงจนตาบอดว่าอันน้ำไปไสแท้มันกิ่งลงอยู่ใต้เบาะคุณเอ้ยเนาะเป็นศาสตร์กิ่งลงใต้เบาะก็บ่เห็นฮะอันนี้พอมันได้ก็ได้ถ้าบ่ได้ก็ว่าเวลาผ่านมันตัดแปลกคนน่ะเออหั่นน่ะเออ โอ้โอ้วางกันทุกคนเลยสั่น โอ้โอ้ <laughs> เกิดสิว่างได้ โอเคทุกคนทำความสะอาดกระจกรถก่อนยามมื้อเช้า อืม กระจกรถยามมื้อเช้าขี้ฝุ่น ฝุ่นน่ะ กระจกรถ ฝุ่นหลายอืม ขี้ฝุ่นหลายเพราะว่าขี้ฝุ่นเกาะล่างว่าในล่าง ทำความสะอาด ความสะอาดว่าล่างขี้ต้มทุกคนนะ ต้มเพิ่นเมื่อวาน ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะตื่นเช้ามา กิจกรรมประจำวัน โอเค เห็นไหมทุกคนเห็นบ่อึบกึบเนี่ย กระจก <coughs> กระจกรถ มันเจ็บ เช็ดก็ให้มันใสเนาะจะได้มองเห็นทิวทัศน์ข้างนอก ความเซฟตี้ความปลอดภัยหั่นแหละ ทำความสะอาดให้เขาน้ำทุกคนเลย รถล่ามาใส่ ธรรมดาเขาก็ต้องดูแลเขานำ อืม เขาก็มีดินน้ำลมไฟคือกับมนุษย์เท่านั้นนะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไปบ่เป็นคือกัน เออถึงเขาสิเป็นเหล็กเป็นขางเป็น เป็นวัตถุว่าซั่นซะ วัตถุก็เปรียบเสมือน คนเฮานี่แหละ ดินน้ำลมไฟขาดบ่ได้ ทีเดียว ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไปบ่ได้คือกันทุกคน จึ๊บอ่ะ อ่า ติบเข่าแต่เมื่อวาน โอเค ประมาณนี้ทุกคนเลย ใจ ฮะ อันนี้ผมได้ก็ได้ ไปเอกที่โทรศัพท์เนาะ ถ้าได้ก็ได้ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้ ฮะโอเค อึ๊บอ้ายดื่มน้ำยามมื้อเช้า ตื่นเช้ามาต้องดื่มน้ำ เย็นเย็นตื่นมายามเช้าทุกคนอากาศเย็นเย็นเนาะ อากาศเย็นเด้อยามมื้อเช้า ฟ้าฝนชลทานตกเมื่อวานเมื่อก่อน วันพระมื้อวันพระฝนตกอย่างแฮงทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะมาคนนี้ก็ บ่าวรอน Channel ก็ บ่ได้มีหยังหลายเนาะมาทักทายเก็บบรรยากาศภาพบรรยากาศยามเช้าตื่นมาเขาก็สิมีกิจกรรม อย่างหลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะจากว่าเสร็จกระจกรถแล้วเขาก็สิ อ่านะว่าสินึ่งข้าวแต่ว่าข้าวเขาก็มา มาจักชั่วโมงหนึ่งก่อนจักสินึ่ง แล้วก็สิหาซักเสื้อผ้าโอ้ยมะขาม ดอกมะขาม ดอกมัน นี่เอาดอกมันตำกินใช้มือ ดอกมะขาม ทางนั้นทางหลังบ้านก็จะเป็นสวนหวายทุกคนเนาะ เป็นหวาย หญ้า ฝนตกขุดเอาหน่อหวายเนี่ยมาอ้อม เออตัวหญ้านี่สำงามฮะ หญ้างามขนาดเลย ฝนตกหญ้ากระโปง ตัดให้งัวนี่ งามเลยนี่ ง่วยสุกกับบ่มักแงวนี่คือแดงล่ะ มักแงวข่อยว่ามักลิ้นจี่ <coughs> ชี้เบิ่งดู คือแดงอองตองน่ะนี่ นึกว่ามักแงว อ๋อโธ่มักมีกันเป็นปุ่มเป็นงูน มักลิ้นจี่ใช่ไหม อืม อืม นี่เปรี้ยว มักลิ้นจี่ จีมักลิ้นจี่ มีไว้ โอ้ยมีแต่น้ำ แต่ไว้ทางหลังทุกคน ไว้โอ้ ไปทางเทิงบ่ไปเบิ่งบักหนักบ่วะ หืม อืม หวานอม หวานอมเปรี้ยวลิ้นจี่ ป่วงใหม่หลาย หน่อมันลายอยู่ ป่วงใหม่แล้วเนี่ย ลิ้นจี่ อ่ะ กินสมแต่เช้าแท้ นี่มุมเทิงก็สิมี หน่อไม้พุ่งหน่อไม้พาง ลำมางามๆ ยังได้บักนัดเฮาใหญ่เติบหรือบ่ <coughs> ว้ายมีหดกระดูกไดโนเสาร์ นี่บักนัดก็ได้ใหญ่เติบแล้วทุกคนเลยนี่ นี่เติบแล้วเท่ากับปั้นเลย เดือนแปดเดือนเก้าสิบุใหญ่บ่ ใหญ่แล้วบักนัดก็ได้ อ่าเถอะใหญ่ไว้เลยทุกคนเลยบักนัด เป็นวัดเนาะปลูกขึ้นไปผมแต่ น้องเขาปลูกไว้ไว้หลายกออยู่ไว้ ซับเอาหน่ออ่อนไปอ้อมทุกคน ไปอ้อมไปแกง ขึ้นมาเขาขึ้นมามุมเทิงต่อเนี่ย ข้างล่างก็ได้ จะเป็น เป็นเนินเขานะหลังบ้านนะ โอ้อุดมสมบูรณ์ ปลูกยังก็งามดินแดนภูดอย ปลูกหญ้า เฮ้ยโคกยังไงนี่ โคกผักเต้าบ่ แม่นได้เนาะ แม่นบ่หรือบ่แม่นบ่แม่น เฮ้ยแม่น อืม ผักเต้า ผักติ้วผักเต้านะทุกคน แถวนี้เขาเจ้าเคยกินอยู่บ่ โอ้ ผักเต้านี่ ผักติ้วผักเต้า อ๋อเราว่าโคกยังเออ มันก็ป่นสวยด้วยเนี่ยฮะ ผักติ้วผักเต้า ผักเต้าทุกคนนะอืม ผักธรรมศาสตร์โอ้กลายไปกันมาหากระเบิ่งซากระสังเกต อ่ะโอเคทุกคนมาหนนี้กะ เมาร้อนกะบ่มีหยังหลายหรอกเก็บ สภาพบรรยากาศ ตื่นเช้ามาก็หลายเวียกหลายงาน เลยมาขึ้นมา เบิ่งสวนข้างหลังบ้าน โอเคโอเค